เรื่องสั้น แผ่นดินชอง เสียงฝีเท้าของผมกระทบพื้นดินชื้นแฉะ ขณะที่เดินไปตามทางขึ้นสู่ยอดเขาคิชฌกูฏ เวลาล่วงเข้าสู่ค่ำคืนแล้ว และรอบข้างก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นและแมลงป่าที่ร้องระงมอยู่ตามพุ่มไม้ เส้นทางข้างหน้ามืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านเรือนยอดไม้ลงมาเป็นระยะระยะ ผมมาที่นี่ เพื่อไหว้พระพุทธบาทพลวงบนยอดเขาตามความเชื่อ การเดินด้วยเท้าได้รับอานิสงส์แรง แต่คืนนี้ดูเหมือนโชคชะตาจะนำพาผม ไปพบเจอสิ่งที่เหนือความคาดหมาย เฮ้ย หยุด เสียงตะโกนดังขึ้นจากข้างทาง ก่อนที่เงาดำหลายร่างจะพุ่งเข้ามารุมล้อมผม ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็รู้สึกถึงแรงกระชากจากข้างหลัง ก่อนที่ร่างของผมจะถูกดึงล้มลงกับพื้น ใบไม้แห้งแตกกระจายอยู่ใต้ตัวผม มือหลายคู่มัดแขนมัดขาผมไว้แน่น ปล่อยผม ปล่อยผมนะ พวกคุณเป็นใคร ผมตะโกนแต่ไม่มีใครตอบ หนึ่งในนั้นใช้ผ้าผืนหยาบมาปิดปากผม และก่อนที่ผมจะทันได้ดิ้นรนไปมากกว่านี้ แรงกระแทกหนักๆก็ฟาดเข้าที่ท้ายทอย และทุกอย่างก็ดับวูบ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมพบว่าตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ ผมค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ความเจ็บที่ท้ายทอยยังคงแล่นเลี้ยวเลี้ยวอยู่ตามต้นคอ มือของผมยังถูกมัดแน่นแต่ไม่แน่นเหมือนตอนแรก แสงไฟจากคบเพลิงด้านนอกส่องผ่านรอยแตกของฝาไม้เข้ามาเสียงคนพูดคุยกันเป็นสำเนียงแปลกๆที่ผมไม่เคยได้ยิน แต่ก็พอเข้าใจในความหมาย ดังแว่วมากับสายลม สุ้มเสียงนั้นโบราณเหลือเกิน ผมค่อยๆเขยิบไปที่ช่องว่างของกระท่อมแล้วมองลอดออกไป เบื้องหน้าเป็นลานกว้าง ล้อมรอบไปด้วยกระท่อมหลังเล็กๆ และแสงไฟสลัวที่ปักอยู่เป็นระยะ ผมเห็นกลุ่มชายหญิงเดินไปมา ผู้ชายแทบทุกคนมีเพียงผ้าเตียวผืนเดียวพันรอบเอว ส่วนผู้หญิงนุ่งผ้าถุงลายสลับสี แลดูแปลกตา แต่ก็ดูสวยงาม ผมค่อยๆ ค่อยๆ เขยิบไปที่ช่องว่างของกระท่อม แล้วมองลอดออกไป ที่กลางลานกว้าง มีชายสูงวัยนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ รอบตัวเขามีคนหนุ่มสาวยืนล้อมวง หญิงชราหลายคนยืนอยู่อีกฟาก มือถือเครื่องดนตรีพื้นเมือง เสียงขลุ่ยไม้ไผ่ดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วลาน จากนั้นเสียงร้องประสานก็ดังขึ้น พร้อมกับจังหวะกลองไม้ที่ถูกเคาะให้สอดรับกับเสียงร้อง แผ่นดินนี้คือเลือดเนื้อ ขุนเขาป่าไม้คือลมหายใจ ใครกล้ำกลายเราพร้อมสู้ แม้ชีพมลาย ดินนี้ไม่ให้ใครครอง เสียงร้อง เสียงร้องปลุกใจดังขึ้นซ้ำๆ พร้อมกับการกระทืบเท้าของชายหนุ่มในเผ่า พวกเขาทุกคนต่างดูภาคภูมิใจในดินแดนของตนเอง และพร้อมจะปกป้องมันไว้ด้วยชีวิต ผมขนลุกไปทั้งตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความหวาดกลัว หรือเป็นเพราะพลังของบทเพลงที่พวกเขาขับขานร้องออกมา หลังจากนั้น ชายวัยกลางคนในชุดเตียวผืนเดียวก้าวเข้ามาในกระท่อม เขามีรูปร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม ผมยาวปรกบ่า ดวงตาคมกริบจับจ้องมาที่ผม ตื่นแล้วใช่ไหม พวกคุณเป็นใคร ผมถามเสียงสั่น เขายิ้มบางๆก่อนจะเดินเข้ามานั่งตรงหน้า เจ้าเข้ามาในดินแดนของพวกข้า เจ้าต้องตอบก่อนว่าเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ บอกมา ผมมาจากในเมือง ผมจะเดินทางขึ้นไปไหว้พระบนยอดเขาคิชฌกูฏ ผมตอบตามตรง ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆ รู้ไหม นี่คือแผ่นดินชอง ดินแดนของพวกเรา ไม่มีใครผ่านเข้าออกได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ผมพอทราบจากคำบอกเล่ามาก่อนว่า พวกเขาคือชอง ชนเผ่าลึกลับที่อาศัยอยู่ในป่าลึกของเมืองจันทบูร ในอดีตหรือจันทบุรีในปัจจุบันนี้ พวกเขาดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย แยกตัวออกจากโลกภายนอก พวกเขามีเชื้อสายผสมระหว่างกะเหรี่ยง สยามและเขมร บางคนอาจจะเคยเป็นคนจากเมืองที่หลบหนีเข้ามาใช้ชีวิตในป่า พวกเขาเคารพหัวหน้าเผ่าของตนเองเป็นที่สุด กฎหมายหรือกฎเกณฑ์ของเผ่านี้เข้มงวด ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืน ข้าไม่อยากให้เจ้ามาเป็นปัญหาที่นี่ ชายคนนั้นพูดต่อ แต่เจ้าดูไม่มีพิษมีภัยนัก เราไม่ฆ่าคนโดยไร้เหตุผล หมายความว่าคุณจะปล่อยผมไปใช่ไหม ผมถาม เขายิ้มอีกครั้งก่อนจะลุกขึ้นยืน มันไม่เร็วขนาดนั้น เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ไปสักระยะ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าเจ้าจะไม่เป็นภัยต่อพวกเรา ในช่วงเวลาที่ผมติดอยู่ในดินแดนของพวกชอง ผมได้เห็นวิถีชีวิตของพวกเขา ได้เรียนรู้วิถีของชนเผ่านี้ พวกเขาหากินด้วยการเก็บขี้ผึ้ง ผลกระวาน ยางไม้และของป่าต่างๆ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนกับเกลือกะปิและเครื่องมือที่จำเป็นจากชุมชนใกล้เคียง แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดก็คือการตีผึ้ง ผมได้เห็นชายหนุ่มในเผ่าหลายคนปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงลิบ ใช้ลิ่มไม้ตอกเป็นชั้น ไต่ขึ้นไปยังรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่กว่าศีรษะมนุษย์ พวกเขาสุมไฟตั้งแต่วันก่อนเพื่อให้ควันไล่ฝูงผึ้งออกไป ก่อนจะใช้ไม้ยาวๆสอยรังผึ้งให้ตกลงมาเบื้องล่าง มันเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายมาก แต่พวกเขากลับทำมันด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว ราวกับเป็นเรื่องธรรมดา แล้วคืนหนึ่งหัวหน้าเผ่าเรียกผมไปพบ เจ้าคงรู้ดีแล้วใช่ไหมว่าพวกเราคือใคร เขาถาม ครับ ผมตอบ พวกคุณไม่ใช่แค่ตำนาน แต่พวกคุณยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆ เขาพยักหน้า ด้วยความพอใจ ดวงตามองลึกเข้าไปในดวงตาของผม จงจำไว้ แผ่นดินชอง ไม่ใช่ดินแดนที่ใครจะเข้ามาได้ง่ายๆ และไม่ใช่ดินแดนที่ใครจะกอบออกไป พร้อมกับความลับของพวกเรา ใจผมกระตุกวูบ รู้ชะตากรรมของตัวเองในทันที <coughs> ขออภัยครับ พวกเขาคงไม่ปล่อยให้ผมออกไปจากที่นี่ง่ายๆ และผมเองก็ยังไม่อยากสูญหายไปจากโลกใบนี้ ด้วยสัญชาตญาณผมรีบลุกนั่ง พยายามโค้งศีรษะที่ยังปวดหนึบๆแล้วเอ่ยเสียงสั่นเครือ ข้า ข้ารับปาก ข้าสาบานว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง ข้าจะเก็บความลับนี้สุดความสามารถ หัวหน้าเผ่าชองมองผมนิ่งๆ สีหน้าของเขาดูอ่อนลงเล็กน้อย ราวกับลังเล แต่แล้วชายอีกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาก็พุ่งเข้ามาคัดค้านเสียงแข็ง อย่าใจอ่อนหัวหน้า พวกคนมาจากในเมืองไม่มีใครเชื่อใจได้สักราย เสียงของเขาหนักแน่นแฝงไปด้วยความเดือดดาล ดวงตาของเขาจ้องมองผมราวกับต้องการจะฉีกผมออกเป็นชิ้นๆ อย่าลืมสิ เมื่อก่อนนั้นเป็นยังไง คนจากเมืองก็มาที่นี่เพื่อดูรอยผีใหญ่บนภูเขาของเรา พวกมันรับปากว่าจะปกปิดเป็นความลับให้ แต่สุดท้ายมันกลับบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาท แล้วเป็นยังไง ดูตอนนี้สิ พวกมันยึดไปเป็นที่ของพวกมันหมดแล้ว ชายชองที่พูดเมื่อครู่กัดฟันแน่น สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และนี่เจ้าจะให้เรายอมปล่อยเขาไปอีกคนอย่างนั้นหรือ ผมรีบพูดแทรกขึ้นทันทีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ข้าไม่เหมือนพวกนั้น ข้าไม่มีเจตนาจะทำร้ายพวกท่าน ผมพูดเร็วปรือ ข้ามาที่นี่เพียงเพราะต้องการไปไหว้พระธาตุพวง ไม่ได้ต้องการล่วงล้ำแผ่นดินของพวกท่านเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าเผ่าชองยังคงนิ่งเงียบ สีหน้าของเขาเหมือนกำลังชั่งใจ ข้า ข้าสาบานด้วยชีวิต ผมรีบเสริมขึ้น ข้าจะไม่ปากโป้งแน่นอน ข้าจะไม่บอกใครเกี่ยวกับที่นี่ ข้าขอเพียงชีวิต ข้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ชายผู้ช่วยหันมามองผมตาขวาง คำสาบานของพวกเจ้ามันไร้ความหมายสิ้นดี ถุย เขาตะโกน แต่หัวหน้าเผ่าชองยกมือขึ้นห้าม พอได้แล้ว เขาพูดช้าๆ ข้าจะเป็นผู้ตัดสินใจเอง เขาหันมามองผมตรงๆ ดวงตาคมกริบของเขาทำให้ผมกลืนน้ำลาย ลงคออย่างยากลำบาก เจ้าจะไปได้ แต่จงจำไว้ น้ำเสียงของเขาเข้มขึ้น ถ้าปากเจ้าพร่อย ข้าจะรู้ สักวันหนึ่ง และเจ้าจะไม่มีที่ให้หลบหนีอีกต่อไป ชายผู้ช่วยสบถออกมาอย่างไม่พอใจ ก่อนจะหันหลังเดินออกไปอย่างหัวเสีย จากนั้นพวกเขาก็แก้มัดผม และดันตัวผมออกไปจากหมู่บ้าน ก่อนที่ผมจะก้าวข้ามแดนของพวกเขาเสียงของหัวหน้าเผ่าก็ดังขึ้น ข้าให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย หากเจ้าผิดคำสาบาน คราวนี้ บ้านเมืองของพวกเจ้าจะไม่มีวันพบกับความสงบสุขอีกต่อไป เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของผม แม้หลังจากที่เดินออกมาจากดินแดนของพวกเขาแล้วก็ตาม ผมเดินออกจากหมู่บ้านชองในความเงียบ เสียงจักจั่นยังคงร้องระงมอยู่รอบตัว แต่คืนนี้ผมรู้สึกว่ามันดังขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อผมก้าวพ้นจากแนวป่าลึก หันกลับไปมองทางด้านหลัง หมู่บ้านที่ผมเพิ่งจากมาราวกับไม่มีจริง มันไม่มีร่องรอยของชีวิต ไม่มีแม้แต่เงาของใครเลยสักคน หรือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น มันอาจเป็นเพียงฝัน แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน แผ่นดินชองยังคงมีอยู่จริง และมันจะต้องเป็นความลับที่ผมต้องเก็บไว้ไปจนวันตายอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ผมทำไม่ได้ เพราะผมไร้ความสามารถที่จะรักษาความลับของพวกเขาอีกต่อไป ไม่ใช่ผมต้องการให้เป็นไปตามคำสาปของพวกเขา แต่ผมรู้ดีว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ อาจเดินหลงเข้าไปในดินแดนของพวกชอง โดยไม่เจตนา และอาจไม่มีโอกาสปลอดภัยกลับออกมาได้อีก ให้รู้ไว้ว่าที่นั่นคือแผ่นดินชอง ผมขอเตือนไว้ ผมคงไม่มีที่หลบหลีกอีกต่อไปตามคำสาปของพวกเขา เพราะผมได้เจตนาผิดคำสาบานในค่ำคืนนั้นแล้ว